สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก JaeSecondhand ครับผม วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็น iPhone12mini นะครับผมสินค้ามือสองนะครับ อันนี้นะครับลูกค้านำมาเทิร์นที่ร้านนะครับผม สภาพดีเลยครับผม มีรอยนี่ครับ มีรอยกระแทกตรงนี้นะครับ นี่ครับ จึ๊กหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะดูชัดๆมุมนี้เลยกระแทกจนสีลอกเลยนะครับตรงอื่นนี่สวยเลยนะครับผม การใช้งานปกตินะครับ จอสวย นี่นะครับ จอสภาพสวยเลยนะครับ เครื่องศูนย์ไทยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบมือถือจอเล็กๆนะครับก็ผมแนะนำเลยครับ 12 mini เครื่องนี้นะครับ เครื่องศูนย์ไทยนะครับมือ2เพิ่งเข้ามา ราคาถูกด้วยนะครับผม แบตสุขภาพ 83 นะครับมีรอยจึ๊กนึงนี่ครับด้านหลังนี่นะครับ เครื่องศูนย์ไทยนะครับ สภาพสวยสีดำสภาพสวยนะครับแล้วก็มีรอยตกตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆที่ชอบราคาถูกๆนะครับรับสภาพได้นะครับก็ไม่น่าเกลียดนะครับเนี่ยใส่เคสก็พร้อมหล่อเลยนะครับมีเคสแถมให้ด้วยนะครับ เป็นเคสแท้นะครับแถมให้ กล้องใช้งานปกตินะครับ ซูมถ่ายอะไรได้ปกตินะครับผม เสียงปกตินะครับ จอก็ปกตินะครับไม่มีเส้นนะครับไม่มีเดทไม่มีไบต์นะครับแล้วก็ทัช ID อะไรนี้ก็ปกตินะครับ เสียงใช้งานปกติหมดนะครับผม ราคาถูกครับผมตัวนี้บอกเลยว่าถูกจริงนะครับผม
เฮเซลนัทหอมกรุ่นช็อกโกแลตเนียนนุ่มเฟอร์เรโรโรเชอร์แทนรักให้มีค่าดังทอง
นี่ครับ เสียง ปกตินะครับผมนี่ฮะขายตามสภาพครับผม มีรอยเราก็ราคาถูกนะครับสภาพสวยก็ราคาถูกเหมือนกันนะครับนี่ครับพร้อมใช้งานนะครับเพื่อนๆสนใจก็ลองมาดูที่ร้านได้นะครับร้าน JaeSecondhand ครับผมพิมพ์ Google นะครับชื่อร้าน JaeSecondhand มาตาม Google Map นะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆสนใจก็ลองทักมานะครับผมถูกมากฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ